วันนี้หมอจะมาสอนความรู้ว่าหมอแก้ปัญหาให้คนไข้ที่ฉีด Filler ใต้ตาแล้วเป็นก้อนนะแล้วไปฉีดสลายแล้วเนื้อดีสลายไปด้วย หมอแก้ยังไง แบบไม่ต้องอัด Filler เข้าไปที่ใต้ผิวนะ ไม่เสี่ยงเป็นก้อน ไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือด
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครมีปัญหาใต้ตาไปฉีด Filler ใต้ตาแล้วเป็นก้อน ใต้ตาลึก ใต้ตาโบ คอมเมนต์มาบอกหมอหน่อย สองปีที่แล้ว ตอนนั้นใต้ตามีปัญหาอะไร
ใต้ตามันเว้าลงไป
โบใช่ไหม
มันโบ๋ใช่ครับ แล้วมันทำให้เราดูแบบโทรมพักผ่อนไม่เต็มที่
อืม
ก็เลยตัดสินใจครับผม
อืม แล้วก็เลือกการฉีด Filler ตอนนั้นฉีด Filler อย่างดีเลยนะเห็นว่าหลังจากฉีดที่บอกว่ามีปัญหาเนี่ย
ใช่ครับ คือ
มันมันเป็นลักษณะยังไง
พอหลังจากฉีดมันมันเต็มพอกลับไปบ้าน วันรุ่งขึ้นมันหายไปไม่มันไม่ได้ช่วยอะไรอะครับ
เกิดอะไรขึ้น อืม อืม แล้วทีนี้ทำยังไงต่อ
เราก็เลยคุยกับทางคลินิก แล้วก็ฉีดอีกทีหนึ่ง
แล้วเกิดอะไรขึ้นอืม
แต่ผลออกมาคือมันเต็มเกินครับ แล้วเวลาเรายิ้มเนี่ยมันเหมือนกับมีก้อนๆอยู่ที่ใต้ตาเวลาเราถ่ายรูปคือจะเห็นชัดเจนมากก็คืออยากเอาออกมากกว่าละ
อืม อืม
รู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติ ก็ได้เจอว่าเออฉีดสลายได้ เราก็รีบไปฉีดสลายเลย
อืม
แต่ผลออกมามันก็กลับสู่สภาพเดิม
ว่า
แล้วก็เผลอๆมันก็รู้สึกมันจะหนักกว่าเดิมด้วย
อืม เอาเป็นว่าเข็ดไปเลยใช่ไหมเออ
แล้วก็เข็ดด้วยสำคัญเลยเสียเงินแล้วก็เจ็บตัวด้วย แล้วก็ไม่ได้แบบที่ต้องการด้วย
เออ เออ แล้วมารู้จักหมอซีจากไหนครับ
ดู TikTok ก็เลยอลองนั่งฟังดูสักหน่อย เราก็ศึกษาไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็น่าสนใจก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกมาหาหมอซี
อืม วันนี้คนไข้จองไอตัวโควต้าบูเต้มา เป็นการซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น เพราะตัวหัวยิงที่ไม่เจ็บเหมือนตัว Thermage เพราะว่าหัวยิงเขาจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้ง แล้วก็หมอก็จะมีฉีด Filler นะครับบริเวณกระดูกที่สึก ฉีดบริเวณกระดูกกลางแก้มทำให้ใต้ตาดีขึ้น ฉีดกระดูกร่องฟันเคี้ยวร่องแก้มจะดีขึ้น และจมูกจะยกขึ้นด้วย โดยไม่ต้องไปผ่าตัด หมอใช้เบอร์โทรของสวิตของยุโรป the best เลย หลังจากหมอยิงอาบูเต้ใต้ตาข้างซ้ายที่ว่ามันหนักกว่าข้างขวาตอนแรกลักษณะมันเป็นยังไง
มันดูแน่นขึ้น
ดู อืมเด้งไหม
ดูละเอียดขึ้นดูเด้งขึ้น
เออ โอเค
ครับผม ไม่ผิดหวังครับผม
อพอหมอหยอดกระดูกบริเวณร่องฟันเคี้ยว แล้วก็ตรงบริเวณกลางแก้มที่ support ใต้ตา เทียบกับตอนที่ยังไม่ทำเนี่ยมันดีขึ้นทันทียังไงบ้าง
มันดูธรรมชาติขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญมันทำให้เราดูแบบสดสดสดชื่นขึ้น
อืม
มันไม่ดูเหมือนเหนื่อยตอนที่มาแรกๆอะครับร่องแก้มก็มันเต็มขึ้น
อืม เออ
จมูกมันมันดีขึ้นนะครับ มันดูสวยขึ้น
อืม
มันก็ทำให้แก้มเราก็ดู
โอเค
smooth ไปด้วยอะครับผม
โอ้
มันดูดีขึ้นเยอะเลยอะครับผม
ใครอยากดูรูป before after บ้าง ทุกๆรูปเป็นรูปที่คนไข้อนุญาตทุกเคสนะครับ กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วทักหาแอดมินว่าขอดูรูป before after ใครที่คิดว่ามีประโยชน์หมอฝากช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ